สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กันในเกม Roblox ค่ะทุกคน ก็คือเราลงคลิป Roblox 2 คลิปเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในแมปBangkok Dinner นะคะทุกคนก็คืออาหารค่ำในกรุงเทพนั่นเองนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านโอ้โหร้านอะไรเนี่ยหมาหกนะคะโอ้โห เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ ที่ชื่อว่าร้านหมาหกนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ จะบอกว่าเรามีเงินอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเข้ามาเล่นก่อนแล้วคือมันสนุกเกินนะคะมันหยุดเล่นไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ ทุกคนจะรีวิวด้านนอกร้านก่อนนะคะ ก็คือสามารถสั่งซื้อได้นะคะอะไรแบบนี้นะ มีเมนูด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวสวรรค์นะคะ โอ้โหสวรรค์จริงหรือเปล่าเนี่ยกินแล้วขึ้นสวรรค์เลยหรือเปล่า อันนี้มีหมาด้วยนะ เดี๋ยวลองกดเล่นดูนะ โอ้โหหมาตีลังกาแล้วก็ส่งหัวใจ มีเสียงออกมาด้วย อันนี้ไม่รู้ร้านอะไรเหมือนกันก็จะไม่เข้าแล้วแล้วก็ร้านชาแมวนะคะ ทุกคน ร้านอะไรร้านชาแมว อ๋อสั่งซื้อได้นะคะ แต่ว่าจะไม่สั่งดีกว่านะคะ เพราะว่าแพงมาก45 40 บาท ตรงนี้มีร้านดีใจมาร์ทด้วยนะ เป็นร้านแบบคล้ายๆร้านมินิมาร์ทเนี่ย มีของกินขนมอะไรแบบนี้นะ ก็ซื้อได้เลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้มาซื้อลุงคนนี้ได้นะคะ แต่เราก็จะไม่ซื้ออีกแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าเรากลัวเงินหมดนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาในร้านกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน Bangkok Dinner นะคะ หรือว่าร้านหมูกระทะนั่นเองนะคะ ก็รีวิวร้านอาหาร 2 วันเลยนะคะ ค่ะคลิปแรกก็จะเป็นคลิปซูชิใช่ไหมอันนี้เป็นหมูกระทะบ้างนะคะ มีความเป็นหมูกระทะมีโต๊ะมีอะไรแบบนี้นะ เหมือนจริงมาก มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองหาโต๊ะนั่งสักโต๊ะหนึ่งนะ นี่เลย ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็กดสั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพนักงานก็กำลังมานะคะ นี่เห็นไหมมาแล้ว เราก็จะสั่งเมนูไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสั่งเมนูผักอะไรพวกนี้ดูนะ กดสั่งไปได้เลยนะ เห็นปะมันจะมีบวกลบอะก็คือแบบสามารถกด คลิกได้ตามจำนวนแล้วก็สั่งซื้อได้เลย เขาก็จดออเดอร์อะไรแบบนี้นะคะ มีความจดออเดอร์นิดนึงนะคะ แล้วก็ กำลังเข้าไปเอาของให้เรานะคะ ทุกคน น่ารักมากเห็นไหม เดี๋ยวก็จะมีแบบหมูกระทะมาเสิร์ฟนะคะ มาแล้ว มาเป็นจานแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่โต๊ะแล้ววางได้เลยนะคะ แบบนี้เหมาะสำหรับการเล่นกับเพื่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเพลินมากนะคะ ก็คือใครที่แบบ กลัวอ้วนก็คือเล่นแบบนี้ได้เลยนะคะ กินทิปละหนึ่งนะคะ นี่ก็มีแค่หมูนะคะ เดี๋ยวสั่งเพิ่มดีกว่านะคะ ก็เราจะเอาน้ำซุปนะคะ กับพวกไข่อะไรพวกนี้นะคะ ก็สั่งไปนะคะทุกคนหมูอีกเพิ่มนิดนึงนะคะ เราก็รอเขามาส่งนะคะ มีตะเกียบให้ด้วยนะคะทุกคน คือแมปเนี้ยมันมีความเหมือนจริงมากนะคะ มีการย่างเตาอะไรเกิดขึ้นแบบเยอะมาก เราแบบนี้เราอาจจะรีวิวไม่หมดนะคะ เนื่องจากกลัวคลิปยาวไง ทุกคนต้องลองมาเล่นกันเองนะ เพราะว่ามันกว้างมากๆ เราคลิกไปที่กระทะก็ใส่น้ำซุปได้เลยนะคะเนี่ยควันมันก็จะขึ้นเยอะแยะมากมาย มีไข่ด้วย เดี๋ยวลองตอกไข่ดูนะคะ นี่เป็นไงทุกคน ตอกไข่เหมือนจริงมาก เหมือนแม้กระทั่งตอกไข่ คลิกเมนู คลิกตรงกิ่งตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วพนักงานก็จะมานะคะ เราจะสั่งเพิ่มนะคะ เป็นเนื้ออะไรพวกนี้เราก็จะสั่งเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เราจะสั่งให้เต็มโต๊ะเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีพวก ตับอะไรมาเสิร์ฟแล้วนะคะ วางได้เลยนะทุกคน คือมาแบบเยอะมาก คุ้มมากนะคะ เดี๋ยวมาลองย่างกัน กดคลิกที่เนื้อแล้วก็กดตรงวงเขียวๆนะทุกคนจะเป็นการย่างนะคะ เห็นไหม ย่างบนกระทะ มันเหมือนจริงมากอะ เอาจริงเหมือนจริงจัด เราก็จะย่างไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห ไม่เคยเห็นแมปหมูกระทะอันไหนที่มันเหมือนจริงขนาดนี้ เป็นแมปของคนไทยด้วยนะคะ ลืมบอก ภาษาไทยเต็มเลยนะคะทุกคน แมปนี้น่าจะถูกใจคนไทยหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะสายแบบชอบกินหมูกระทะเหมือนเรานั่นเองเราก็ชอบมาก คลิกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วมันก็ไม่จำกัดด้วยนะคะ ไม่เสียตังค์ด้วยนะ คือ จะสั่งของเพิ่มนะคะ สั่งผักนะคะทุกคน มันเป็นแมปที่เราจะสั่งเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่ตังค์มันจะไม่ลดเลยนะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแบบเสียงซ่าๆมาจากคลิปของเราทุกคนไม่ต้องสงสัยเลยนะ มันเป็นคลิป ในเกมนะคะ ในแมปนั่นเอง มันเป็นคลิปเสียงกระทะมันร้อนนะคะ ทุกคน มันก็เลยเป็นเสียงแบบนั้นนะ เพื่อความสมจริงไงทุกคน มีการแบบเสียงกระทะด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย เสียงย่างหมูนะคะ ทุกคน เหมือนจริงมาก เราย่างไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะย่างให้เต็มกระทะเลยนะคะ ทุกคน จะเห็นได้ว่าระหว่างที่เรากินอยู่นะคะ ก็จะมีแบบคนเดินไปเดินมา อันนี้เป็นผักนะคะ ย่างผักได้นะ กดคลิกย่างผักได้เหมือนกันเลยนะ คิดว่าถ้าเล่นในคอมเนี่ยน่าจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่า มันจะเห็นปุ่มเมาส์ชัดเจนนะ จะในโทรศัพท์ก็เล่นได้นะ แต่ก็จะยากนิดนึงนะ ดูทุกคนเราย่างเต็มกระทะเลยนะคะ กินไม่หมดไม่เป็นไรนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเราไม่เสียตังค์เราจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็กินไปเถอะทุกคน จะสั่งเท่าไหร่ก็ได้นะคะ สั่งไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน นี่ย่างไปเรื่อยๆนะคะ นี่ย่างตรงกลางด้วยนะ แล้วเราก็จะมากินกันบ้างนะคะ โอ้โหหิวมาก นี่ อร่อยมากทุกคน อร่อย อร่อยจริงๆอะ <laughs> อร่อยแบบในเกมไง แบบมันกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน คนเล่นเยอะจัด ทุกคนมีความเหมือนจริงจัดๆนะคะ กินได้ด้วย คือมันเหมือนจริงมากอะคือไม่น่าเชื่อว่าคนไทยเราจะสามารถสร้างแมพที่แบบสมจริงได้ขนาดนี้นะคะ คือเขาเก่งมากจริงๆ ยอมรับเลยนะ เป็นแมพที่เพลินมากกับการย่างไปด้วยกินไปด้วยอันนี้ก็กินน้ำ ดู แม้กระทั่งการเทน้ำกินก็คือเหมือนจริง มีเสียงด้วยนะ เห็นปะคือเหมือนจริงจัด คือทุกคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วนะคะ ทุกคน เราก็เพิ่งเคยเล่นนะคะ ทุกคนก็ลองเล่นดูมันก็เพลินดีนะ คือข้างหลังนี่ก็คือกินกันแบบกระทะดำเลยนะ ดู กินกันกระทะดำเลยนะคะ ทุกคน น่าจะอร่อยจัด มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินมารีวิวตรงกลางร้านบ้างนะคะ เห็นคนเยอะมาก เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเขากินกันแบบ <laughs> โอ้โห ตรงนี้คือดูอร่อยอร่อยมากอะมาค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวตรงกลางบ้างนะคะ เป็นร้านนั่งชิลนะคะ ทุกคนก็มีการแบบเล่นดนตรีให้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็กินหมูกระทะกันแบบชิลๆเลยนะคะ ตรงนี้มีเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะ ไม่ใช่บุฟเฟ่หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ว่ามีจานให้อะเขามีพร้อมเลยนะทุกคน ดีมาก นี่มีผัก เอ้ยไม่ใช่ผัก เป็นเนื้ออะไรพวกนี้นะ ก็มีซอสด้วยนะคะ น่ารักมาก อันนี้มีเป็นแบบซอสให้นะคะ เยอะมากทุกคน แล้วก็มีแบบพวกเครื่องเคียงนะคะ มีน้ำด้วยนะ แล้วก็มีไอศครีมนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน อยากให้เราเล่นแมพอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย